สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะนำเสนอ ฮานอย vip นะครับ ฮานอย vip ของวันที่นะครับของวันที่ 28 นะครับจะสิ้นเดือนแล้วเนาะ สิ้นเดือนแล้วนะครับนี่นะครับ สิ้นเดือนแล้วนะครับ ฮานอย vip นะครับก่อนอื่นก็อาจารย์ก็ขอขายของก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> ตามธรรมเนียมนะครับตามธรรมเนียมใครสนใจก็กดซื้อตามลิงก์ข้างล่างนะครับมันจะมีลิงก์อยู่ข้างล่างเอา ไปแตะเลยนะครับมันก็จะขึ้นมารายละเอียดให้เราศึกษาดูแล้วก็สั่งซื้อได้ที่นั่นตรงนั้นเลยนะครับประมาณนี้นะก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะที่อุดหนุนนะครับประมาณนี้ วันนี้จะมาขายอะไร คลิปนี้จะมาขายอะไรก็มาดูกันนะครับ มาขาย topper หนา4 นิ้ว 3.5 ฟุต 5 ฟุต 6 ฟุตนุ่มนอนสบายนะครับ topper นะครับ topper นะ อ๋อ ครับ จะเลื่อนให้ดูทีละอันนะครับ ครับ ใช้แผ่นใยหนา6 นิ้วนะครับโอ้6 นิ้วเลยนะครับหนามันก็นุ่มดีเนาะ6 นิ้วนะครับประมาณนี้นะครับ ความหนา topper ใย2ชั้นก่อนเย็บ ได้หนา6 นิ้วแพ็คส่งแบบอัดแน่นทำให้ topper ยุบตัวพอถึงลูกค้าจะหนา 3-4 นิ้วนะครับ topper ตากแดดความหนาจะฟูขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับ มาดู นอนสบายเลยนะครับนอนสบายโอ้นอนสบายจริงๆเลย สนใจสั่งซื้อได้นะครับสั่งซื้อได้นะครับก็จะได้นอนสบายนั่งสบายนะครับประมาณนี้นะครับ ยกไปนอนตรงไหนก็ได้นะตรงนี้เนาะ ก็สนใจเหมือนกันนะ สนใจเหมือนกันนะ โอ้ ปัญหาที่นอนแข็ง สุดยอดสุดยอดสนใจเหมือนกันสนใจเหมือนกัน สนใจเหมือนกันนะครับ ครับ โอเคโอเคนะครับโอ้สนใจน่าสนใจน่าสนใจนะครับ สั่งซื้อเลยนะครับใครสนใจจะสั่งซื้อก็ตามลิงก์ข้างล่างเลยนะครับอาจารย์จะ วางลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขายของก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้มาดูเลขกันนะครับตามนี้มีอะไรบ้างนะครับประมาณนี้นะครับ ฮานอย VIP เด่น7 กับ 8นะ7 กับ 8นะครับ 7 8 4 5วันที่28 สิงหาคม 2568นะครับ ฮานอย VIP ออก1 ทุ่มนะครับ7 กับ 8จดเอานะครับจดเอาเฉพาะ7 8 2 3 4 5 6นี่ก็พอถ้าเกิดใครกลัวไม่ทันแล้วก็ไปจดแยกเอาทีหลังนะครับ7 2 2 7 7 3 3 7 7 4 4 7 7 5 5 7 7 6 6 7 8228 8338 8448 8558 8668นะครับตามนี้เลยนะครับคุณชอบค่อยนำไปใช้นะ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมไปนะครับตามนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 ครับสวัสดีครับ